Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้น เช้านี้ รายได้จากการเล่นเกมในมาเก๊า จี จี อาร์ สำหรับเดือนตุลาคม บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year เพิ่มขึ้นสู่ระดับ MOP สองจุดสี่ หมื่นล้าน ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ ห้า ปี หนุนจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังมาเก๊าเพิ่มขึ้น และคอนเสิร์ตอีเวนท์ที่หนาแน่น สัดส่วน Market Share ในเดือนกันยายนออกมาผสมผสาน มีทั้งบริษัทที่สามารถเพิ่ม Market Share ได้ต่อเนื่อง และมีบางบริษัทถูกแย่ง Market Share ไป แนะนำเก็งกำไร Sands China หนึ่งเก้าสองแปด เอช เค และ เอ็ม จี เอ็ม China สองสองแปดสอง เอช เค จาก Market Share ที่เพิ่มขึ้น ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE MARKET Insight by Asia Plus วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยนักวิเคราะห์คุณภราดรเตียรณประโมท คุณภวัฒน์ ภัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์ พันวงศ์ และคุณธนกฤษ สัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง ซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ